เป็นชุดดำนะครับพร้อมกับกระบะนะครับ อันนี้กับกระบะกับของเขานะครับอันนี้เขาเฮ็ดมาให้เลยนะครับนะรวมเบ็ดเสร็จนี่60,000นะครับ60,000นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยอ๊อดเหรียญทองนะฮะ วันนี้ไปดูนะฮะ ไปทำโทษคนนะครับขับรถลงไปช่วงขี่ตมเด้อพี่น้อง นะ รถ เป็นแลเมิดโอ้ลมดีเว้ย โอ้ มันเอารถไปลุยขี้ตมครับ ในเบียร์มือนี่ ไปส่งของกลับมาแหละเละตุ้มเปะ ทำโทษเลย เอารถมาล้าง นะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งไปตัวขี้ตมเบิ้งครับ โอ้ย ขึ้นหน้ารถ คุณ <coughs> รถใหม่ๆนี่ ซื้อมา8 ปีแล้วคันนี่ เอาล้างล้างให้มันสะอาดให้มันสมกับหน้าตาคนขับ ได้หันหน้ามาเบิ่งดู เออให้มันสมกับหน้าตาเด้อ พุ่นเบิ่งล้อโอ้ว่ามันรถ <coughs> อีหยังกับรถ ฝนตกครับเมื่อคืนพี่น้องนะฮะ ฝนตกนะครับ ไปส่งของก็ลำบากนะครับ ขี้ตมขี้โคลนเนาะ เพิ่นลูกค้าส่วนมากก็เฮ็ดบ้านใหม่ก็ สิเป็นดินถมใหม่นะครับนะ เป็นดินถมใหม่นะครับ แล้วก็ลางเทื่อไปส่งของก็ รถติดนะครับนะ ค่าของอ่ะ1,100นะครับ ค่ารถลาก500นะครับ ก็สรุปว่าขาดทุนไปแล้ว500 บาทนะครับมื้อนั้นนะฮะ นะจะได้เงินแต่ละบาทนะครับ พี่น้องเอ้ยบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ บ่ได้สมหวังที่เราต้องการเด้อ มันก็มีอุปสรรคต่างๆคือกันนะครับ นะ คันรถติดนี่คืองานใหญ่เลยแล้วไป รถไถนี่เบียร์เขาจ้างเขาได้เหรอ
300
300 500เนาะต่อเที่ยวเนาะ รถน้อยสิเขาก็เอา200 300แล้วแต่เขานะผู้ลงคนคันถือเจ้าของบ้านที่อัน เพิ่นมีรถไถจังซี่เพิ่นก็ดึงให้ฟรีครับ นะ แต่ส่วนมากก็เสียเงินแหละครับ <laughs> นะ เราก็คิดค่าบริการนะครับนะดึงเทื่อละ200 300เนาะ รถน้อยสิมึงไปส่งของเนื้อของหนักส่วนมากก็เป็นอิฐหินปูนทรายนะครับ ของใหญ่กำลังน้อยนะครับ ของใหญ่กำไรหน่อยนะเขาห้องของใหญ่บ่ถึงทหารนะครับ นะ จังซี่แหละครับ ไปส่งมากับรถเปื้อนนะครับ รถเปื้อนขี้ตมนะครับรถติดลมติดหยังแน่ นะ ส่วนสิได้เงินก็บ่แม่นงานง่ายนะครับ ต้องใส่ทั้งแรงคนแรงรถนะครับน้ำมันรถ มึง สิล้างในซ้ำใดนะมือนี่เบิ่ง นะ แลเห็นเบิ่งเอารถ โอ้ยเบิ่งสภาพรถนะครับรถใหม่อยู่เด้นี่บ่แม่นรถเก่าแล้วผมบอกไว้ก่อน นะ แค่นี้แต่บ่มีงวดนะครับ อันนี้ซี่เนี่ยบ่มีงวดนะครับรถผมนะแต่ว่ารถส่วนตัวนี่รถบูนี่โอ้ย แต่ละคันงวดนี่ บ่ต้องห่วงนะครับ สิเซาบูแล้วล่ะ <laughs> สิขี่จักรยานแทนแล้วบาดนี้ นะ เอาล่างให้มันหล่อนๆเด้อ อันนี้ก็เป็นรถ กระบะนะครับติดชุดดำนะฮะ ชุดดำนะครับตัวนี้นะครับลืมว่ามาแล้วก็สิอธิบายฟังนะครับ ตัวนี้เป็นชุดดำนะครับ นะชุดดำกับน้าเฮ็ดเองก็ซื้อมา10,000 กว่าบาทครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจ้างเขามานะครับของอูกองเซอร์วิสนะครับ มันเป็นรถ เป็นชุดดำนะครับพร้อมกับกระบะนะครับอันนี้กับกระบะกับของเขานะครับนี่เขาเฮ็ดมาให้เลยนะครับนะ รวมเบ็ดเสร็จนี่60,000นะครับ60,000นะครับ ทั้งกระบะนะครับ60,000หรือ65,000ผมจำบ่ผิดผมติดพร้อมกัน2คันเนาะ นะ เขาสิมีกระบะให้เขาพร้อมนะเขาก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับเขาก็สิถามว่าจะเอาสีอะไรจังซี่ เขาก็บอกสีให้มันตามกับสีรถเฮานะครับนะ บอกเขาตามสีรถ เขาก็สิแต่งมาให้นะครับพอแต่งมาเสร็จปุ๊บ <coughs> เขาก็สิเอาขึ้นอีกได้ละ เอาด้ามขึ้นอีกได้หน่อย นะ ไปก่อนน้องเขากดไปเบิ่งครับ เอากดดั้มขึ้นนะครับ นะ รถรุ่นนี้เขาบอกว่าพอ เขาว่ายกได้5-6 ตันผมนะครับแต่ว่าผมก็บ่เคยฮอดพุ่นนะ เต็มที่ผมก็ใส่หิน2คิวนะครับใส่2คิว นะครับหรือว่าปูน20 สอบหรือ10 สอบแค่นี้นะครับ บ่อยากบรรทุกรถหลายเพราะว่าเหลือตนซาดรถนะครับ ถ้าต้องใส่เขาอีกยาวนานนะครับบ่แม่นใส่แค่มือ2มือนะ ใส่แบบทุลักทุเลหลายมันก็ใส่บ่ทนนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดดำนะครับนะ ชุดดำเขาก็จะให้มานะครับแล้วก็ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้60,000หรือ65,000ผมจำบ่ผิดนะครับแต่ว่าผมไปซื้อโชคนะครับนี่โชคกับแหนบครับชุดโชคนี่12,000นะครับพร้อมแหนบนะครับแหนบบรรทุกนะครับ บางคนถามว่าเป็นหยังคือบอกเพลาลอยนะครับเพลาลอยผมบ่มักครับ เอาแบบนี้แหละนะครับ เพลาลอยมันสิ จังได๋ล่ะเขาสิว่าบรรทุกหนักโพดนะเอาธรรมดานะครับ ค่อยเฮ็ดไป นะ ตัวนี้ก็ซื้อมาเฮ็ดติดสำหรับเวลาไปส่งของลูกค้าที่สั่งของหน่อยนะครับ ที่รถหกล้อบ่เข้า เข้าบ่ถึงนะครับ ไปบ่ได้ไปบ่ถึงนะครับนะ เข้าใต้ถุนบ้านนะครับ เข้าไปซอยน้อยๆนะครับนะ แบบนี้ ในชุดอันมือกดมันนี่ใส่ เห็นไหมเฮียเบิ่งดู ก็สิมีปุ่มกดปุ่มดั้มนะครับ เนี่ยปุ่มดั้มมันสิมีชุดคันเร่งมันอยู่ไอ้หยังก็ชุดกดดั้ม มันอยู่ในนี่นะครับ กดลง กดลงมันก็ลงนะครับ กดลงมันก็ลงเลยนะครับนะ สบายครับขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าเอาไปขนหินขนมันนะครับขนมันนะ ภาคเกษตรเฮาก็ดีนะครับผมนะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผม ผมบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาดอกแต่ว่าผม โฆษณาให้นะครับนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ